สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Biztalk Auto กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Volvo EX30 SUV น้องเล็กที่สุดของ VOLVO ที่มาพร้อมกับความรักโลก ในส่วนประกอบเนี่ยก็จะมีอลูมิเนียมรีไซเคิลนะครับ 25% เหล็กรีไซเคิล 17% และพลาสติกรีไซเคิลอีก 17% รวมถึงห้องโดยสารเนี่ยก็ได้นำวัสดุรีไซเคิลและวัสดุหมุนเวียนเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับสำหรับ EX30 นะครับมาด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับก็คือรุ่น CORE Single Motor นะครับรุ่น ULTRA Single Motor เนี่ยทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสเปคเดียวกันต่างกันแค่ออปชันบางอย่างนะครับกำลังมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 200 กิโลวัตต์นะครับ 272 แรงม้า แรงบิด 343 นิวตันเมตร ระยะทางการวิ่งเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 540 กิโลเมตรนะครับและรุ่นท็อปสุดของเขาก็คือ Ultra Twin Motor Performance นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นมอเตอร์คู่นะครับขับเคลื่อนเป็น All Wheel Drive นะครับกำลังมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 315 กิโลวัตต์ 428 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 543 นิวตันเมตร 0-100 เพียง 3.6 วินาทีแค่นั้นเองนะครับและระยะทางการวิ่งสูงสุดของเขาอยู่ที่ 520 กิโลเมตรทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยใช้แบตเตอรี่แบบ NMC ขนาด 69 กิโลวัตต์ฮาวนะครับแต่ใช้งานจริงอยู่ที่ 64 กิโลวัตต์ฮาวนะครับเรามาดูกันในส่วนของด้านภายนอกนะครับตัวรถกันบ้างนะครับที่เห็นเด่นเป็นสง่าของรถเลยก็คือไฟหน้าเลยที่เขาบอกว่าออกแบบในสไตล์ Thor Hammer นะครับก็คือค้อนของทอนั่นเองระบบไฟหน้านะครับเป็น LED นะครับเปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัตินะครับพอมองลงมานิดนึงเราก็จะเห็นโลโก้ของ VOLVO นะครับใต้โลโก้เนี่ยจะมีกล้องอยู่นะครับรถคันนี้เนี่ยมาในกล้อง 360 องศาช่องรับอากาศด้านหน้าเนี่ยจะทำการปิดเมื่อรถหยุดนิ่งและเปิดเมื่อจำเป็นต้องระบายอากาศระบายความร้อนของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับด้านข้างเนี่ยประตูเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับมือจับเนี่ยเป็นแบบคีย์เลสนะครับและยังรองรับระบบ NFC ด้วยส่วนกระจกมองข้างเนี่ยเป็นแบบไร้ขอบและยังสามารถตัดแสงได้อัตโนมัติในด้านของคนขับนะครับปลายกระจกเนี่ยมี blind spot มาให้ด้วยส่วนหลังคานะครับจะเป็น Panoramic Glass Roof นะครับในเฉพาะรุ่นที่เป็น Ultra นะครับส่วนรุ่น Core เนี่ยจะเป็นหลังคาธรรมดามาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วในรุ่น Core และ 19 นิ้วในรุ่น Ultra ส่วนด้านหลังนะครับก็จะแบบว่าทรงแบบเรียบๆนะครับแต่ที่เด่นคือไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับเรียงยาวจากด้านบนเนี่ยลงมาถึงด้านล่างนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ใต้สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรถ5ประตูนะครับก็คือไฟปัดน้ำฝนหลังนี่เขาก็มีมาให้ด้วยต้องบอกว่าวันที่ผมได้รถมา test เนี่ยมีฝนตกได้ลองใช้งานเนี่ยดีเลยครับถือว่าช่วยได้เยอะเลยส่วนฝาท้ายนะครับเป็นเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ และมีปุ่มเปิดนะครับเล็กๆซ่อนอยู่ตรงขีดสีดำๆนะครับเหนือตัว L นะครับของคำว่า VOLVO นะครับพร้อมระบบกันหนีบของฝาท้ายด้วย ผมได้ลองแล้วก็คือพอโดนปุ๊บฝาก็จะเด้งขึ้นไปนะครับพื้นที่การเก็บสัมภาระนะครับอยู่ที่318 ลิตรนะครับอันนี้คือยังไม่ได้พับเบาะนะครับถ้าพับเบาะแล้วเนี่ยเบาะจะเป็นการพับในแบบ 60-40 เมื่อพับลงไปแล้วขนาดพื้นที่จะอยู่ที่904 ลิตรพื้นที่กว้างพอเนี่ยสามารถใส่จักรยานได้เลย และเรายังสามารถเพิ่มพื้นที่การเก็บของด้านหลังเนี่ยให้ลึกได้มากขึ้นโดยการถอดพื้นรองด้านหลังนะครับแล้วก็ปรับมันลงไปด้านล่างด้านท้ายยังมีช่องเสียบไฟขนาด 12 โวลต์มาให้ด้วยนะครับหลังจากที่เราดูด้านนอกกันไปแล้วเนี่ยเรามาดูกันในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับด้านในเนี่ยที่ได้ลองนั่งดูแล้วเนี่ยสำหรับคนขับแล้วคนนั่งด้านหน้าเนี่ยถือว่าโอ้โหสบายมากเลยครับเพราะว่าพื้นที่กว้างขวางพื้นที่ใช้สอยเยอะเบาะที่นั่งด้านหน้านะครับคู่หน้าเนี่ยปรับไฟฟ้าพร้อม memory ได้ด้วยดูดีไซน์เนี่ยวัสดุอุปกรณ์เนี่ยที่เราเห็นมาจากวัสดุที่เป็นการรีไซเคิลและเป็นวัสดุหมุนเวียนมานะครับในแต่ละรุ่นแต่ละสีก็จะแตกต่างกันไปว่าใช้วัสดุอะไรมาทำซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าสมมติไม่บอกว่าเป็นวัสดุแบบรีไซเคิลก็ไม่รู้นะครับก็เป็นพลาสติกธรรมดาและเขาดีไซน์เนี่ยให้เหมือนว่าไม่ใช่วัสดุรีไซเคิลมองไปยังไงก็สวยเรียบปกติเลยครับวัสดุที่นำมารีไซเคิลในการทำเป็นคอนโซลนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปสำหรับพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับขนาดเล็กเพื่อเพิ่มพื้นที่เนี่ยให้มันกว้างขึ้นนะครับพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงแล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้นะครับช่องแอร์เนี่ยดีไซน์เป็นแนวตั้งสำหรับรุ่น Ultra เนี่ยแอร์เนี่ยแยกปรับนะครับอิสระซ้ายขวาพร้อมระบบกรอง PM 2.5 มาให้ด้วยช่วงนี้เนี่ยฝุ่นเยอะมี PM 2.5 มีระบบกรองแบบนี้ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับพอเรามองลงมาด้านใต้นะครับของแผงคอนโซลตรงกลางนะครับก็จะเจอที่วางโทรศัพท์เป็น2อันแต่ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็น Wireless Charge ด้วยให้1ตำแหน่งนะครับเราได้ลองทำการชาร์จแล้ววิ่งมาถือว่าไฟเข้าดีเลยครับชาร์จเต็มปกติหรือถ้าใครไม่ได้เป็นโทรศัพท์แบบ Wireless Charge นะครับในรถเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมี USB Type C มาให้อีก2ช่องนะครับในช่องเก็บของด้านล่างเรามาดูกันในส่วนของจอตรงกลางกันบ้างนะครับจะเป็นจอขนาด 12.5 นิ้วนะครับแสดงผลต่างๆของตัวรถและปรับค่าต่างๆของตัวรถจะอยู่ที่จอนี้จอเดียวเลยพร้อมชิปประมวลผลเนี่ยของ Snapdragon นะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็น Google Built-in มาแล้วนะครับเป็น Google Assistant สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เป็น Google Map ขนาดใหญ่ที่โชว์อยู่ในจอวันที่เราลองขับเนี่ยเราได้ใช้ Google Map ถือว่าใหญ่และดูง่ายนะครับ นะครับนี่ก็คือด้านในที่เป็นตำแหน่งเบาะนั่งผู้โดยสารนะครับของ Volvo EX30 นะครับ เนี่ย ด้านหน้าเราเนี่ย ปรับเบาะใน ผู้นั่งปกติ ก็ ประมาณสูงสัก175 176ส่วน ตัวผมเนี่ยสูงประมาณ178ก็ให้ดูความชิดของขา กับเบาะหน้านะครับ เฮกรูมก็จะเหลือกันประมาณแค่นี้เอง4นิ้ว นะ ก็ถือว่ายังพอมีพื้นที่แต่อาจจะไม่ได้กว้างมาก แล้วก็หัวเนี่ย เฮดรูมเนี่ยเหลือประมาณฝ่ามือจากตรงที่เป็นหลังคาที่เป็นพาโนรามิกนะครับอันนี้คือตำแหน่งการนั่งด้านหลังแต่ ที่ได้ลองนั่งมาเนี่ย ถือว่า นั่งได้แต่ถ้าระยะทางไกลๆเนี่ย อาจจะเมื่อยเพราะว่าด้วยการท่านั่งเนี่ยเหมือนเบาะ ตรงนี้เนี่ยมันสั้นใช่ไหมครับแล้วตัวพื้นขาเนี่ย มันเหมือนมัน สูงมันเลยขามันเลยเป็นรูป อย่างนี้ คนสูงๆอาจจะนั่งลำบากพื้นที่ด้านหลังเนี่ยไม่ได้กว้างมากนะครับก็ ถือว่าก็ชิดนิดนึงติดเข่าถ้าข้างหน้าเนี่ยถอยจนสุดเนี่ย รับรองชนขาแน่นอน ไม่มีที่พักแขนตรงกลางนะครับที่พักแขนตรงกลางที่เป็นแบบ ตรงวางแก้วเนี่ยไม่มีตรงด้านหน้าเนี่ยเขาจะให้ USB Type C นะครับมา2ช่องส่วน2ปุ่มตรงนี้คือกระจกซ้ายและขวา ด้านข้างตัวมือจับก็เป็นวัสดุเป็นหนังนะครับเป็นซอฟต์ทัชส่วนตัวประตูนี้เป็นพลาสติกนะครับ ที่เก็บของ ตรงนี้ นี่เราใช้ดึง คือใช้ยกดึงออกมาเลย ตรงนี้ไหม ตรงนี้วางได้ไหม เนี่ยช่องเนี้ย
ไม่น่าได้
วางไม่ได้อยู่ดี แต่นั่งไกลๆก็มีแอบเมื่อยนะเอาจริงๆอะ ประมาณชั่วโมงกว่าก็ยังมีแอบเมื่อยคือไม่ได้เมื่อยตรงที่นั่งหรอกมันเมื่อยตรงเนี้ยขาเนี่ยที่มันแบบ มันเหมือนมันตั้งชันๆหน่อยๆอะแล้วเราอะขายาวไงเราก็ต้องสอดเข้าไปข้างใต้เลย เพื่อให้นั่งได้ถ้าเราถอยมาก็ยิ่งชันเงี้ยเราก็ต้องสอดเข้าไป อย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะแบบว่า ติดนิดหน่อย นี่แหละครับและนี่คือ ผู้โดยสารที่นั่งแถวหลังของ Volvo EX30
ตอนนี้ก็มาถามเปิดตัวช่วยขับอยู่ ว่า Pilot Assist นะฮะ
บางทีการที่ระบบช่วยขับเนี่ยมันก็ มีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีคือช่วยให้เราแบบขับรถได้ง่ายขึ้นช่วยเราให้
อืม
safety ให้ปลอดภัยมากขึ้น
อืม
เนี่ยครับ
อะไรเงี้ย
อืม
อัตราการเร่งคือ เมื่อกี้เนี่ย เหยียบกันแบบว่านิด นิดเดียว
กดนิดเดียวหลัง
กดนิดเดียว
<laughs> หลังติดเบาะเลย
ใช่มัน คือด้วยความมันเป็นแบบ 400 กว่าแรงม้ากดคือด้วยความเป็นมอเตอร์ด้วยมันไม่มีการรอรอบ
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย การขับรถแบบนี้ที่เป็น มอเตอร์ไฟฟ้าแล้วยิ่ง 400 กว่าแรงม้าด้วย ต้องมีสติกันให้มากนะครับเพราะว่ากดปึ๊บมันมากดปึ๊บมันมาเนี่ย
ใช่เดี๋ยวนะเอาจริงๆแล้ว ขับรถในกรุงเทพหรือจริงๆไม่ขับรถในประเทศไทยเนี่ย ถนนมันไม่ได้ดีขนาดนั้น ไม่ได้ถนนไม่ได้ทำมาเพื่อให้เราขับรถเร็วๆได้บางเส้นเนี่ยถึงแม้กฎหมายเนี่ยจะปรับไป120อะแต่รูปถนนเนี่ย ไม่ได้เหมาะเลยเพราะจากที่ลองก็รู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยพวงมาลัยมันหักมันเลี้ยวง่ายดีเว้ย หักปุ๊บไปมัน smooth อะรู้สึก smooth เลยแล้วเวลาแบบ รถด้วยความที่ EX30 เนี่ยมันเล็กด้วย
ใช่มันเล็กมันเล็ก
เวลาตัดเลนไปเนี่ยหักปุ๊บมันไปแล้วพอเหยียบนิดนึงมันก็พุ่งแล้วไม่ต้องรอรอบนะ
ใช่
ฟังก์ชันก็ถือว่า เยอะ ในระดับที่ไม่ได้มากเกินไปไม่ได้แบบ ไม่ได้ซ่อนเหมือนฟีเจอร์กล้องอะนะฟีเจอร์กล้องบางทีกดลึกลึกลึกใช่ไหมอันนี้ก็ยังแบบ
ใช่
มีเขาเรียกอะไรอะ shortcut ให้บางส่วน
ใช่
แล้วก็ส่วนที่เป็นซีเรียสจริงๆเนี่ยเขาก็เอาไปฝังไว้ข้างในที่แบบไม่ต้องมานั่งปรับระหว่างขับหรือไม่ต้องกดอะไรระหว่างขับเนี่ยก็เอาไว้ข้างใน อีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่า ชอบนะก็คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าแบบเขาให้ลำโพงมาเนอะ
เออทำมันกันได้
Harman Kardon เนี่ยลองเอาบลูทูธเสียบแล้วก็เปิด Spotify เพลงที่แบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะเพลงเบาๆ เออเสียงดี ฟังแล้วแบบ อารมณ์เหมือนแบบขับรถยุโรปฟังเพลงอยู่สไตล์เหมือนอยู่ในยุโรปจริงๆ
อืม
แล้วเสียงมันแบบ มันก็อยู่แบบเหมือนในรถอะแล้วมันดังแบบเปิดไม่ถึงครึ่งอ่ะ ก็คือดังแล้วอ่ะ ส่วนปุ่มกระจกข้างสองฝั่งเนี่ยก็อยู่ตรงกลางเลยปุ่มล็อกประตูรถล็อกรถเนี่ยก็อยู่ตรงกลาง
ใช่อยู่ตรงกลาง สำหรับรถทั่วไปรถรุ่นก่อนๆจะอยู่ตรงข้างขวาของคนขับ
อ่า
อ่า ตอนเราขึ้นมาตอนแรกเราก็หาไม่เจอ
อืม
คำกันอุตลุดเลยอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนี้
อ๋อมีนิดนึงรู้สึกไหมว่า กระจกเนี้ยดีนะแต่พอมองกระจกข้างหลังเนี่ยมันเล็กปะรู้สึกไหมเล็กไหม ช่องมอง อีช่องข้างหลังเนี่ย
อ่า กระจกหลัง กระจกของประตูหลัง
อืม
กระจกมันมีความเขาเรียกเหมือนมีความแคบ กระจกไม่ได้กว้างมาก
อืม
พอกระจกมันไม่ได้บานกว้างเนี่ย มันก็จะดูเหมือนทัศนวิสัยการมองก็คือเหมือนโดนบีบลงแหละถ้าเอาจริงๆก็คือเหมือนโดนบีบลงเข้ามา
อืม
มันก็จะโดนบีบลงนิดนึงอะไรอย่างนี้ เรื่องอ่ะเมื่อกี้ลองเนี่ยณตอนเนี้ยที่ใช้แบบ ระบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบ Pilot Assist อะ คือมันก็จะแบบอย่างในกรุงเทพใช่ป่ะ รถมันติด มันก็จะแบบว่า ขยับตามกระดวบกระดวบ ขยับตามคันข้างหน้าให้เรา
คือหนึ่งในความสะดวกสบายก็คือว่าเวลาเราเหยียบคันเร่งเองอ่ะเราต้องมานั่งคำนวณขาเราให้มันพอดีกับคันหน้าเรื่อยๆเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วแต่พอเรา ให้มันช่วยขับเนี่ยเราก็กดความเร็วสูงสุดเอาไว้อย่างเช่นอ่ะรถติดใช่ไหมเราก็กดไว้45-50อ่ะ มันไปเร็วกว่านี้ไม่ได้ แต่ว่ารถมันก็จะแบบ เซ็นเซอร์มันก็จะจับ ให้เราอ่ะมีระยะห่างจากคันหน้าตลอดแล้วพอถึงจุดที่เขาจอดเนี่ย มันก็เหลือศูนย์เหมือนกัน แล้วพอเขาเริ่มขยับอ่ะเราก็แค่แตะคันเร่งนิดนึง มันก็จะระบบมันก็จะทำงานต่อ ซึ่งมันก็ช่วยให้คนเนี่ยไม่ต้องมานั่ง เหยียบ ขึ้นถอนขึ้นถอนลงอะไรเงี้ยแต่ว่า เอาขาเนี่ยรอไว้ที่เบรกอย่างเดียว
ใช่
แค่นั้นเองก็จะทำให้ ลดอาการเมื่อยเวลาขับในเมืองนั่นแหละ ระบบมันช่วยมา
สำหรับวันนี้เนี่ยการที่รีวิวแล้วก็ทดลองขับของ Volvo EX30 เนี่ยอัตราเร่งดีทั้งรุ่นซิงเกิลและรุ่น twin
แล้วก็ twin ใช่
ซึ่งจริงๆเนี่ยรุ่นซิงเกิลเนี่ยโอเคนะสำหรับราคาแค่ซิงเกิลก็พอในความคิดส่วนตัวคือแค่พอ
อืม
ออปชั่นเหมือนกับรุ่น twin แต่แค่ได้มอเตอร์ตัวเดียว
อ่า
แรงม้าน้อยกว่ารถไซส์ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เทอะทะใช้ในเมืองดีจอดในที่เล็กที่แคบดี
อืม
ถ้าจริงใช้แค่2คนยังไม่ได้แบบเป็นแบบเริ่มต้นใช้ 1 คนใช้2 คนไม่ได้แบบว่า
อืม อ่า ไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่นะ
นั่ง ไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่ที่นั่งข้างหลังเยอะแต่ไม่ใช่นั่งไม่ได้นั่งได้
อืม นะอืม
ตัวสูงก็นั่งได้แต่จะขาชันนิดนึง
อ่านั่งไกลอาจจะเมื่อยหน่อยนึง
นั่งไกลจะเมื่อยนิดนึงอะไรอย่างนี้
อืม
เหมาะกับเป็น
ใช่
city car ในการใช้แบบ2คนคน2คนอะไรอย่างนี้โอเค ระบบPilot Assist เมื่อกี้ลองมาโอเคแซงอัตโนมัติ
อืม
โอเคแต่ไม่ใช่มันจะออกแบบแซงปื๊ดออกไปได้เลย
อืม
มันจะมีจังหวะที่สัมพันธ์กับความเร็วรถคันข้างหน้า
อืม
แล้วก็ความเร็วของรถคันข้างหลัง
อ่า
จะมีว่ามากน้อยแค่ไหน จะเป็นแบบไหนปลอดภัยเท่านั้นถึงแซง
อืม อืม
สำหรับวันนี้นะครับก็ผมมะขามแล้วก็
แสบนะครับผม
ใช่จาก Biztalk นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปไหนไปลองคันไหนอะไรอีกเดี๋ยวก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชม
ครับ รักคุณผู้ชม ครับ
แต่ก็เราก็จะเจออีกในมอเตอร์โชว์
ใช่
<laughs> เราก็จะเจออีกในมอเตอร์โชว์นะครับเราพยายามจะทำให้มากขึ้น
ครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Biztalk ทั้ง YouTube TikTok Facebook เว็บไซต์เรามีหมดทุกแพลตฟอร์มนะครับ
ครับ
สวัสดีลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีคัรับ
บ